ซอฮาบะห์อีกท่านหนึ่ง อบูซีนาน อบูซีนานนี่พี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเขาอบูซีนานมีลูก กี่คนนะพี่น้องบนโลกดุนยาแห่งนี้ที่จะฝังลูก มีกี่คน ลูกเสียเป็นคนขุดหลุม ด้วยกับมือของตนเองมีสักกี่คนครับบนโลกดุนยาแห่งนี้แต่อบูซีนานซอฮาบะห์ท่านนี้คือหนึ่งในนั้น อบูซีนานเสียลูกไป อบูตัลฮะอยู่ที่ปากหลุม อบูซีนานก็ขุดหลุมฝัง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 ร้องร้องร้องอบูตัลฮะจับมือให้กำลังใจกับอบูซีนานอบูซีนาน อะลาอุบัชชิรุกะฉันจะบอกข่าวดีกับท่านท่านจะเอาไหมอบูตัลฮะจับมืออบูซีนานอบูซีนานฉันบอกข่าวดีให้กับท่านท่านจะเอาไหม ทำไมล่ะพี่น้องจะไม่เอาข่าวดีเพราะข่าวนั้นคือไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอบูอบูตัลฮะบอกว่าฉันเคยได้ยินอบูมูซาอัลอัชอารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ บอกว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้กับอบูมูซาอัลอัชอารีในสุนันของอิหม่ามติรมิซี บอกว่ายังไงพี่น้องอบูมูซาอัลอัชอารีบอกว่าครั้งหนึ่งท่านเคยได้ยินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าถึงเหตุการณ์ระหว่างสองพ่อลูกด้วยกันคนหนึ่งเป็นพ่ออีกคนหนึ่งเป็นลูก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะทดสอบผู้ซึ่งเป็นพ่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกมาลาอิกะห์ มาลาอิกะห์ไปนะไปหาเขา ไปหาลูกเนี่ยลูกของคนคนเนี้ยบ่าวคนเนี้ยที่เป็นบ่าวที่ละหมาดเป็นบ่าวที่อยู่กับฉันเป็นบ่าวที่รักอัลลอฮ์เป็นบ่าวที่อยู่กับศาสนาเป็นบ่าวที่เชื่อฟังต่ออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาลาอิกะห์ไป ไปเก็บวิญญาณลูกชายของเขาซะ อัลลอฮ์เกลียดนะครับพี่น้อง อัลลอฮ์ไม่ชอบบ่าวนะครับอัลลอฮ์ต้องการที่จะแกล้งคนดีๆนะครับไม่ใช่ อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการที่จะทดสอบบ่าวที่เป็นคนดีเพราะใครที่เป็นคนดีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบเขาอย่างหนักหน่วงนบีโดนหินขว้างที่ตอเอฟมาพี่น้องครับอัลลอฮ์เกลียดนบีนะครับนบีตกหลุมพรางที่ตอเอฟพี่น้องจนกระทั่งว่าอัลลอฮ์ตะอาลาส่งจิบริลมุฮัมมัดเอาไหมล่ะ ส่งจิบริลมาหานบีมุฮัมมัด จิบริลไปหามุฮัมมัดสิถ้าหากว่าฉันจะเอาภูเขาทั้งสองลูกมาขนาบเมืองตอเอฟให้พังทลายไปเลยเนี่ยมุฮัมมัดเจ้าเอาไหม คำตอบของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือบอกว่าไม่เอายาอัลลอฮ์ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพื่อว่าวันข้างหน้าคนต่างๆเหล่านี้จะเป็นคนดีและดูอาของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกตอบรับ อัลลอฮ์เกลียดนบีเหรอครับ อัลลอฮ์ไม่ชอบนบีเหรอครับ อัลลอฮ์ต้องการที่จะแกล้งนบีเหรอครับทุกคำตอบไม่ใช่เลยพี่น้อง แต่อัลลอฮ์ต้องการที่จะทดสอบบ่าวและนบีถูกทดสอบมากที่สุด อัลลอฮ์ตะอาลาส่งมาลาอิกะห์ไปปิดวิญญาณของลูก ของคนดี ไปเก็บวิญญาณ พอไปปิดวิญญาณไปเก็บวิญญาณมาลาอิกะห์ขึ้นไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาถามเป็นไงมาลาอิกะห์ บ่าวผู้ซึ่งเป็นพ่อของฉันเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้าง เขามีอากัปกิริยาที่ว่าโวกเวกโวยวายไหมมาลาเอ่อมาลาอิกะห์บอกละยาร็อบบีไม่เลยครับ เขาบ่นรำพึงรำพันไหมมาลาอิกะห์บอกละยาร็อบบีไม่เลยครับ อัลลอฮ์ถามแล้วเขาว่าอย่างไรบ้าง มาลาอิกะห์บอกว่ายาอัลลอฮ์เขาไม่พูดอะไรเลยครับเขาพูดว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเท่านั้นครับยาร็อบบีโอ้อัลลอฮ์เขาพูดแค่นี้เอง อัลลอฮ์ตะอาลาบอกกับมาลาอิกะห์มาลาอิกะห์ ไปนะ อิซฮาบูพวกท่านทั้งหลายไปนะไปในสวนสวรรค์ ไปทำไมพี่น้อง ไปแล้วไปสร้างบ้านหลังหนึ่งให้กับเขาฟะซัมมาฮูบัยตุลฮัมดีแล้วตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่าบัยตุลฮัมดีบ้านแห่งการสรรเสริญไปสร้างบ้านให้กับเขาคนที่กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์พอเวลาที่ลูกเสียชีวิตพอเวลาที่มีคนเสียชีวิตเขากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์อินนาลิลละห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนไปสร้างบ้านนี้ให้กับเขา อัลลอฮ์เกลียดนะครับ อัลลอฮ์แกล้งนะครับ อัลลอฮ์ไม่ต้องการอะไรจากบ่าวแต่อัลลอฮ์ต้องการที่จะดูสิว่าบ่าวของฉันคนเนี้ยที่เขาบอกว่าอยู่กับอัลลอฮ์อยู่กับรอซูลเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อถูกบททดสอบ พี่น้องอบูซีนานอัลฮัมดุลิลละห์ลูกตายก่อนเขาเขาเป็นคนฝังลูกเขาอะพี่น้องลองคิดดูกะฟันลูกเขากบหลุมลูกเขา แต่อบูซีนานได้รับข่าวดีเราอยากได้รับข่าวดีไหมพี่น้องครับง่ายๆสั้นๆอัลฮัมดุลิลละห์ให้ท่องให้จำพี่น้องครับเพียงแค่นี้เองนบีนะพี่น้องอัลลอฮ์เกลียดนบีเหรอไม่ใช่ อัลลอฮ์ต้องการแกล้งนบีเหรอไม่ใช่นบีมีลูกอยู่คนหนึ่งเป็นลูกชายอิบรอฮีมนี่เป็นลูกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนหนึ่งนบีนี่ถูกทดสอบเยอะมากพี่น้องไอตอนที่นบีก่อนที่จะเล่าเรื่องอิบรอฮีมลูกนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมีลูกสาวแต่งงานกับลูกของอบูละฮับพอนบีขึ้นไปที่เขาซอฟาบอกว่าวันนี้ ฉันได้รับวะฮีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องเชิญชวนพวกท่านทั้งหลายไปสู่กะลิมะตุตเตาฮีดที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อบูละฮับบอกว่าไงไวลักมุฮัมมัดวิบัติแล้ว เท่านั้นแหละครับพี่น้องครับ อบูละฮับใช้ให้ลูกของตนเองอะตลากกับ ลูกของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับเหตุผลที่นบีเรียกร้องไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราทำดีอะพี่น้องแล้วมีคนมาทำอย่างนี้กับเราอะเราคิดยังไง แต่นี่คือนบี นี่คือคนที่เป็นมะซูมนี่คือคนที่ได้ชื่อว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ทดสอบนบีอีกแล้วพี่น้อง อิบรอฮีมพี่น้องอายุขวบครึ่ง อายุเพียงแค่ขวบครึ่งอบูเซฟนี่พี่น้องเป็นซอฮาบะห์ของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดูแลลูกชายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้นบีมาหาอบูเซฟเอาอิบรอฮีมมาอยู่บนเขาเรียกว่าท่อนแขนแล้วอุ้มหอมกอด ด้วยกับลมหายใจของอิบรอฮีมที่ต้องบอกว่ามันเป็นลมหายใจที่สะอึก คนใกล้ตาย คนใกล้ตายนบีอุ้มได้พักเดียวพี่น้องครับหอมได้แค่เพียงทีสองทีครั้งสองครั้งเท่านั้น อิบรอฮีมสำลักลมหายใจแล้วถึงอาญันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์เกลียดนบีหรอครับ อัลลอฮ์แกล้งนบีหรอครับ อัลลอฮ์ไม่ชอบนบีหรอครับ วันนี้เราบอกเราถูกบททดสอบทำไมอัลลอฮ์ทำกับฉันแบบนี้ ทำไมอัลลอฮ์ต้องทำแบบนี้เพราะอะไรฉันอยู่คนเดียวแล้วทำไมมาเอาสามีของฉันไปมาเอาลูกของฉันไปเพราะอะไรลูกฉันเพียงแค่ไม่กี่วันออกมาแค่ไม่กี่วัน แค่ไม่กี่ขวบ ยังพูดกับฉันไม่ได้เลยอัลลอฮ์เกลียดนะครับทำไมอัลลอฮ์ทำกับฉันแบบนี้ไม่ใช่พี่น้องจำไว้ว่านั่นแหละอัลลอฮ์รัก และรักมากด้วย ก็นบีนะอิบรอฮีมขวบครึ่งนะอิบรอฮีมเสียชีวิตนะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมน้ำตาไหล และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ว่านี่แหละคือความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ให้บ่าวมีน้ำตา